ฟันสามเทือนบ่
เอาตำทาฟันกันเหรอ
นี่หนูโอ้ลิงเลยเนี่ย
ฟันสามเทือน
ยังไม่เห็นคน
แต่อันนี้ ขายเพิ่มก็มีครับแต่ที่จะไม่แจกมี
แม่ว่าเพิ่นรักอันหมอไฟใต้หลวงแม่นบ่ อันนี้มันบ่นี่
เราใกล้ถนน
แม่น
เปิดทางนะครับ กับผู้ สกัดเอา
เป็นทอง
ช่วงหนัง ไฟฟ้าเนี่ย
นี่คือ
อันนี้ถอดออกไปแล้วใช่ไหมไส้มัน
ใช่ครับ
มันถอดเองป่ะ
เราถอดยิงเปล่า
ถอดเองใช่ไหมอ๋อผ่าหัวออกใช่ไหมผ่าไอ้ตัวมิเตอร์มันออก
มันไม่ได้เป็นหา
ข้างในเป็นอะไรครับเป็นทองเหลืองใช่ไหมครับข้างในที่ว่าเอาไส้ออกไป
ตัวนี้เป็นทองเหลืองทั้งหมดครับที่เอาไปขาย
แล้วไอ้ที่เขาถอดออกไปมันคืออะไร
มันเป็นพลาสติกมันเป็น
มิเตอร์ตัวมัดตัววัด
มีราคาตัวพวกคน
ทองเหลืองทองเหลือง ขายได้อันเท่าไหร่นี่
ขายได้กี่บาท
อันหนึ่ง100 กว่าบาท
ไม่มีรอยอะไรเลยครับ
ตัวมิเตอร์นี่ก็คือเอาออกข้างใน
ผมอยู่กับปลาผมยังทำไม่ได้
พี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ที่เป็น
ปกติเขาหมุนยังไง
ใช่ใช่
มันต้องมีอุปกรณ์
มิเตอร์วาง
ล็อก
ปกติวางเฉยๆใช่ไหมข้างใน
ล็อกหัวแล้ว
ไว้วางเวลาน้ำผ่านมันก็จะ
มีตัว
มีดฟันครับ
มีดฟันเลย
มันจะมีท่อขึ้นมาเนี่ยมันมีดฟันสองขาดเลย
อ๋อก็ให้น้ำแตก
เร็วทำไมไม่ขันเอาอ่ะ
ช้าเขาบอกว่าขาตั้งมา
ขาตั้งมาก
เขาใช้มีดตัด
เอาไปขายในโลเท่าไหร่
โล10โลโลร้อย
โลละร้อย
ซื้อยานำซื้อกับข้าวกับน้ำกินครับ
เฮ็ดมาโดนไปครับเฮ็ดหลายเทื่อบ่
ผมเพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกครับ
หมายว่าเป็นจังคือเฮ็ดบ่คือบ่ให้การเฮ็ดงาน
ส่วนใหญ่ไปทั้งคู่เลยไหมเราเนี่ยสองคนเนี่ย
ชาวบ้านแจ้งเข้ามา
แสดงว่าเวลาฟันในน้ำมันก็จะไหล
ครับน้ำ
ของรายนั้นมาให้พี่หน่อยนะ พี่จะดูเลขมากเพราะว่า ใช่ใช่ใช่
ตัววาล์ว
เออใช่พอดีพี่เข้ามาดู เออที่เราเดินนี้แหละพอดีของกลาง
ตัวนี้
ต้องใช้กุญแจไข
ครับมันจะมีประแจไขเขาก็จะไขได้เฉพาะตัวข้างบนนี่ครับตัวล่างก็ไม่ได้ครับ
เป็นเหล็กใช่ไหม
เป็นเหล็กประกับครับ
ประกบกัน
เอาเลยครับ
ก็ทางตำรวจเรานะครับได้รับแจ้งเนาะว่ามี การขโมย มิเตอร์ประปาเนี่ยแถวโพนทองตำบลเหนือนะครับไปทางนาจารด้านนู้นนะครับ มาโดยตลอดนะโดยการประปาจะมาแจ้งตลอด คืนละ 3-4 เครื่องอะ รวมๆแล้วก็เกือบ20 เครื่องนะมิเตอร์นะครับเราก็ได้มีการสืบสวน เรื่อยมานะครับผมก็ได้สั่งการให้ ชุดสืบสวนเนี่ยลองตรวจสอบตามร้านรับซื้อของเก่า อะไรพวกนี้แล้วก็เลยวันนี้ก็ไปเจอนะครับร้านหนึ่งที่รับซื้อไว้ ครับคนร้ายนี่ก็จะตะเวนไปตามส่วนใหญ่ก็จะอยู่แนวริมถนนใหญ่ซึ่งมันเดินทางสะดวกก็จะเข้าไป ผ่านไปถึงจุดที่บริเวณที่ติดตั้งมิเตอร์อยู่ตามหน้าบ้านนะนอกรั้วครับก็ใช้มีด หนาๆนี่ฟันครับฟันให้สองข้างให้มันขาดเลยก็เอามิเตอร์ไป แล้วก็ไปถอด เอาตัววัดข้างในออก เอาเฉพาะ ที่เป็นทองเหลืองนะครับตัวเครื่องที่เป็นทองเหลืองเอาไปขาย โดยช่างกิโลขายตามร้าน ครับรับสารภาพครับว่าเป็นคนขโมยก็ได้เป็นคน ลักเอาของพวกนี้ไปจริง กรณีที่มี ทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามที่ได้รับซื้อไว้เนี่ยบางอย่างเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีขาย ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับน่าจะเป็นส่วนของราชการหรือบางอย่างที่มันเป็นเฉพาะเนี่ยก็ขอให้ทางร้านเนี่ยช่วยแจ้งทางเรามานะเราเบาะแสเราก็จะได้มาจากทางร้านนี่ส่วนหนึ่งครับก็อาจจะต้องแจ้งให้เราทราบครับ ครับรวมทั้งสายทองเหลืองสายไฟสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็นทรัพย์สินที่มันไม่ใช่มีขายทั่วไปครับ ก็ร้านซื้อของเก่าเราก็จะได้เบาะแสมาส่วนหนึ่งครับ
เฉพาะตัวเรือน ตัวมาตรวัดน้ำนี่ก็ประมาณไม่เกิน1,000 บาท900 บาทประมาณนั้นครับแล้วทีนี้ก็จะมีส่วนของน้ำสูญเสียด้วย นะครับน้ำสูญเสียที่หลังจากที่ทางคนร้ายได้ทำการตัดแล้วน้ำก็ไหลออกตลอดทั้งคืน กว่าที่เราจะมาเจอหรือกว่าที่ทางผู้ใช้น้ำจะแจ้งเรามาแล้วเราก็มาทำการซ่อมแซมครับก็มีสองส่วนครับ
มันเกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
เฉพาะช่วงนี้นะครับช่วงนี้ที่ได้รับแจ้งจากทางผู้ใช้น้ำ นะครับ คือทางประปาเราก็พอแจ้งเสร็จเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็รีบมาแจ้งทาง พนักงานสอบสวนทางตำรวจแล้วก็รีบส่งทีมช่างออกไปเอามาตรตัวใหม่ไปติดให้กับชาวบ้านนะครับผมครับ
ความเดือดร้อน
ใช่ครับความเดือดร้อนกับชาวบ้านครับผม
มูลค่าความเสียหาย
ตัวเรือนมาตรวัดน้ำ ก็ประมาณ900 บาทแล้วก็ น้ำสูญเสียในแต่ละจุด นะครับที่ทางคนร้ายทำการตัดขาตั้งมาตรครับแล้วน้ำก็ไหลตลอดทั้งคืนนะครับตัวนี้ต้องมีการมาคิดคำนวณอีกทีหนึ่ง
มิเตอร์ที่หายไปกี่
ประมาณ20 มิเตอร์ครับประมาณที่รับแจ้งณตอนนี้นะครับ